อานิสงส์เลข ศูนย์สองของแม่เพิ่งพี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นฝันอยู่ฝันกิน
ฝันอยู่ฝันกิน เบิ้งหมู่เจ้าเบิ้งเนี่ย ได้กินอีหลีเด้อหมูกระทะ เบิ้งลูกๆทุกคนได้กิน
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวตุ๊ก Channel อีกคือเก่าเด้อ มามื้อนี้มาพ้อกันในช่วงยามค่ำๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวตุ๊กอัดคลิปเป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ และมามื้อนี้ก็มาอัปเดตอากาศอยู่ที่บ้านของสาวตุ๊กกันพี่น้อง ยามค่ำๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ตอนช่วงค่ำๆแบบนี้อากาศค่อนข้างนิ่งพี่น้อง บ่เย็นแล้วก็บ่หนาว บ่เย็นแล้วก็บ่ลมเนาะพี่น้องเนาะ อากาศค่อนข้างนิ่งพี่น้องมื้อนี้เนาะ แบบว่าเฮาก็มาคอยชมมาคอยติดตามกันไปคือเก่าแหละพี่น้องว่าเงียบๆแบบนี้นะจะหมดฤดูหนาวหรือยังพี่น้อง จะหมดฤดูหนาวก้าวสู่ฤดูแล้งหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาคอยชมมาคอยติดตามกันคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ที่แน่ๆนะคือก้าวเข้าสู่ฤดูแล้งเต็มที่แล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าสังเกตจากใบไม้เนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ก็เริ่มหล่นเต็มที่แล้วเนาะพี่น้อง ต่อแต่มันยังบ่หมดฤดูหนาวซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มามื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้อง เฮาก็มาติดตามความเคลื่อนไหวของครอบครัวศรีวิไลคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คือตอนนี้ก็ทางครอบครัวศรีวิไลก็พากันเดินทางถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือตอนที่เดินทางในช่วงเวลาที่เดินทางก็มีทาง เอฟ ซี แฟนคลับนะคอยถามไถ่อยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องว่าตอนนี้ฮอดไสแล้ว ตอนนี้เป็นจั่งใด ตอนนี้อยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่าคอยถามไถ่ความปลอดภัย เป็นห่วงความปลอดภัยของทางครอบครัวศรีวิไลและน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าสาวตุ๊กเห็นแล้วสาวตุ๊กก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจแทนเนาะพี่น้อง แบบว่าดีใจนะ ดีใจแทนครอบครัวศรีวิไลที่มีทาง เอฟ ซี แฟนคลับนะคอยเป็นห่วงเป็นใยถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ และตอนนี้ก็คือทางครอบครัวศรีวิไลก็เดินทางถึงจุดมุ่งหมายอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อยู่ที่โรงแรมวิสมนรีสอร์ทเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพอฮอดจุดมุ่งหมายแล้วพี่น้องทางครอบครัวศรีวิไลก็ได้รับข่าวดีจากทาง เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้อง คือทาง เอฟ ซี แฟนคลับนะได้โอนเงินมาให้ทางครอบครัวศรีวิไลกินหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องได้ยินคำว่าหมูกระทะธิดาน้อยของเฮาก็คือสิเซาเมื่อยแหละพี่น้องเอ้ย เดินทางมาเมื่อยๆเนาะพี่น้องได้กินของแซ่บๆ น้องธิดาลาวก็หายเมื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศนี้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่ทางครอบครัวศรีวิไลนั่งกินหมูกระทะอยู่ภาพบรรยากาศอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยๆวิวสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ เรามาชมบรรยากาศนี้ไปนำกันเลยเด้อ
อานิสงส์เลข ศูนย์สองของแม่เพิ่งพี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นฝันอยู่ฝันกิน
ฝันอยู่ฝันกิน เบิ้งหมู่เจ้าเบิ้งเนี่ย ได้กินอีหลีเด้อหมูกระทะ เบิ้งลูกๆทุกคนได้กิน
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยที่เขาใส่อะไร
ได้กินอีหลี
อะไรเหรอ
ขึ้นไป
เนี่ยต้องขอบคุณผู้หมวดสมัยครับ
กิมจิเหรอ มัน มันอันนี้ไงญี่ปุ่นเขาทำสดๆแล้วก็ให้กินแต่อันนี้เขานะคะ
เพิ่นถือเลขศูนย์สองหลายแห้ง มาพักรีสอร์ทเพิ่นแล้ว
มันมัน
ขอบคุณนะคะ
เออ พักรีสอร์ทแล้วยังให้กินหมูกระทะอีกบาทที่นี่เบิ่งอีหลอยกับอันน้องปาดกับอันน้องไอ้กินเป็นบ่ละมัน
เออมันออก
เบิ่งนะ
แซ่บหลายค่ะ
ขมๆเนาะ
เอ้ยขอบคุณมากเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
บอกเป็นกะสิกินให้ได้
ขอบคุณพุ่นนะซ้อเพิ่นกำลังมาพุ่นนะ
ขอบคุณนะคะ
เจ้าของพื้นที่พุ่นนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับนะ
บริการ
บริการเต็มที่อืม
สุดยอดเลยตั้งแต่รถจอดจนถึงตอนนี้ซอยังไม่นั่งเลย
จนถึงตอนนี้ ยังไม่ทันนั่งอยู่ตอนนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอ้สุดยอดครับ
กันค่ะ
เนี่ยพิชมนรีสอร์ทครับ
มาหา
<laughs> สุดยอดครับว่ามีน้ำใจของเพื่อน อืม เอา
ตามสบายนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรบอกนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> นี่แหละครับเจ้าของพื้นที่ <laughs> ซอพิชมนนะครับใครก็ตามที่ผ่านมาแถวนี้นะบอกได้เลยว่าที่นี่สุดยอดครับ อ่าอย่ากินโป้มไรไอ้
ลุกยืนไม่ทัน
อันนี้เป็นสาวเหนือ
ลูกยืนอะไรโอ้ยสาวเหนือตัวนี้
เอาเนื้อกินโป้มเหรอ
ดึงไม่ขึ้น
โอ้ยอืม
นั่งกันสนะ
เหนือใสเหนืออุบลกันครับ
เหนืออุบล เหนืออุบลกันมันอำนาจแล้วอืม
เหนือสุรินทร์ค่ะ
เหนือสุรินทร์
อืม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณผู้หมวดสมัยแล้วก็ซอพิชมนด้วยนะครับสำหรับหมูกระทะวันนี้แล้วก็
อันลูกคุณลุงอีหยังบุมือว่านนี่ก็สนับสนุนมา
ที่พักด้วย อืม
อันเจ้าสิไปนอนรีสอร์ทที่ต้นตะเคียนบอกเลขแล้วมันบ่
อืม แม่นว่าท่าน
อันก็เลยว่าแม่นจ้ะเออเออเออเดี๋ยวข่อยสิโอนเงินค่าหมูกระทะให้เด้อ
เปล่ายืนก่อนสิเดี๋ยวเห็น
อันเจ้ากินยิ้มๆแล้วเจ้าก็ฝันเด้อว่าซั่นว่า
เปล่ายืนก่อน
อันนี้สงศูนย์สองครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่นได้เพิ่นมานศูนย์สองค่ะ
คันบ่มีศูนย์สองเฮาก็บ่ได้กินดีบ่ได้จักเฮาสิไปนอนวัดใดบ่มื้อนี้ <laughs> คันบ่มีศูนย์สอง <laughs> อืมย้อนว่าศูนย์สองให้ให้ให้ที่พักเฮาให้ที่กินที่แซ่บของเฮาเนาะมื้อนี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณเจ้าภาพครับ
งวดที่มาเนี่ยคือกดดันแท้เนาะเนาะ
งวดที่มาก็เอานี่เด้อ
มากดดันสุธิดาแท้เนาะ
ให้โชคให้มานี่เด้อ <laughs> ให้โชคเด้อให้โชคเด้อ
เพิ่นมาสิว่าฮู้จักคุณเขาคุณน้ำเด้อเพิ่นสิว่า
อ้าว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  อ้าว ลอย อย่ามีแต่กินอธิษฐานนู้นลอย อธิษฐานซอยมูได้ไหม อธิษฐานอธิษฐานมา
มีหยังกินอย่างเดียว
มา
จักหยัง
อธิษฐานซอยมูเนี่ยน่ะนะให้มันให้มันถือกงวดนี่นะให้ถือก เขาสิได้มีแนวกินแซ่บๆสิอีกสิได้มีหม่องนอนดีๆสิอีก
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ยหนอดเบิ่งนะ เราเห็ดคักเห็ดเนี่ยเห็ดน้ำคักน้ำเนี่ย ขอบคุณครับซอขอบคุณมากเลยครับ
เป็นจั่งใดพี่น้องพอได้ชมภาพบรรยากาศไปนำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นการกินหมูกระทะที่ม่วนซื่นคึกคื้นเนาะพี่น้องเนาะทั้งม่วนทั้งแซ่บพี่น้องบรรยากาศก็งามงามเนาะพี่น้องเนาะซึ่งการได้กินหมูกระทะในครั้งนี้นั่นก็คือทาง เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นถูกรางวัลพี่น้องถูกว่ารางวัลแล้วก็แบบว่าโทรมาหาทางแม่ผึ้งเนาะพี่น้องว่าตอนนี้เจ้าจะไปพักโรงแรมที่ถูกหวยอันที่ ที่อั่นเพิ่นถูกหวยในตอนนี้แม่นบ่ซั้นพอทางอั่นแม่ผึ้งบอกว่าจะมาพักอยู่ที่นี่ทาง เอฟ ซี แฟนคลับดีใจพี่น้องทางอั่น เอฟ ซี แฟนคลับรู้ว่าทางแม่ผึ้งและครอบครัวศรีวิไลน่ะจะมาพักอยู่ที่โรงแรมที่เพิ่นถูกหวยนะพี่น้องโอนเงินมาให้ทางครอบครัวศรีวิไลน่ะกินหมูกระทะเนาะพี่น้องให้กินอิ่มๆแล้วก็ไปฝันต่อเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องทางครอบครัวศรีวิไลนี่มีบุญวาสนาอีหลีเด้พี่น้องมีบุญวาสนาที่ทาง เอฟ ซี แฟนคลับน่ะฮักและเอ็นดูถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วอีกอย่างก็คือพอมาพักอยู่ที่โรงแรมก็ทางเจ้าของโรงแรมก็แบบว่าคอยบริการดีดีเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าคอยเอานู่นนี่นั่นมาให้นะพี่น้องเห็นแล้วแล้วก็อบอุ่นหัวใจแทนเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าทาง คือแบบว่าทางครอบครัวศรีวิไลและน้องธิดาลาวน่ะเป็นครอบครัวที่โชคดีเลยพี่น้องที่มีทาง เอฟ ซี แฟนคลับน่ะคอยสนับสนุนแล้วก็คอยดูแลแบบนี้นะพี่น้องเห็นแล้วอบอุ่นหัวใจแทนเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สตุกเองกับพาพ่อแม่พี่น้องมาชมเนาะพี่น้องเนาะมาชมความเคลื่อนไหวของครอบครัวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะซึ่งทางครอบครัวศรีวิไลก็เดินทางถึงที่พักอย่างปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะและก็ได้กินหมูกระทะแซ่บๆอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของครอบครัวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สตุกเองก็จะขอจบลงเท่านี้ก่อนเด้อฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาวตุ๊ก Channel เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ